คุณผู้ชมครับเราดูกรณีเรื่องของการส่งกลับกลุ่มที่เป็นบุคคลที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้เสียหายจากเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็คือฝั่งเมียนมากลับประเทศก่อนหน้านี้มีปฏิบัติการของการส่งชาวจีนกลับประเทศไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้และวันนี้จะมีปฏิบัติการของอินเดียนะครับรัฐบาลอินเดียส่งเครื่องบิน ซี สิบเจ็ด มารับถึงที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากบินกลับไปที่อินเดียเลยครับ ชาวอินเดียชุดแรกเดินทางออกจากอาคารที่ทำการสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไปยังท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดครับเพื่อขึ้นเครื่องบิน ซี สิบเจ็ด ของกองทัพอากาศอินเดียที่เดินทางมารับกลับประเทศ ชาวอินเดียที่ได้รับการส่งกลับเมื่อวานนี้มี สองร้อยแปดสิบสาม คนจากทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบ คนก็วันนี้ที่เหลือเนี่ยทางอินเดียจะมีการส่งเครื่องบินมารับอีกครั้งหนึ่งด้วยก็จะเป็นปฏิบัติการที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ชาวอินเดียกลุ่มนี้ได้รับการช่วยเหลือออกมาจากกองช่วยเหลือจากกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF ซึ่งเป็นกองกำลังกะเหรี่ยงพันธมิตรสภาบริหารทหารเมียนมาระหว่างเข้าไปปราบปรามขบวนการคอลเซ็นเตอร์ในเมืองชเวโกโก เค เค พาร์คและพื้นที่หลายแห่งบริเวณตรงข้ามอำเภอแม่ระมาดแม่สอดและพบพระ การส่งกลับชาวอินเดียใช้มาตรการเดียวกันกับคนจีนเลยครับคือทั้งหมดจะโดยสารรถบัสข้ามพรมแดนไทยเมียนมาบริเวณสะพานมิตรภาพแห่งที่สองจากนั้นผ่านขั้นตอนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยว่าการส่งกลับชาวอินเดียเป็นไปตามแนวทางที่ฝ่ายไทยกำหนดเอาไว้คือหากสถานทูตประเทศใดต้องการจะรับบุคคลสัญชาติตัวเองกลับประเทศก็สามารถติดต่อทางเมียนมาและไทยโดยทุกสัญชาติต้องผ่านกระบวนการบันทึกประวัติข้อมูลและผ่านขั้นตอนทางกฎหมายของตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากก่อนและจะมีการเดินทางกลับประเทศต้นทางวันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งเที่ยวบินที่จะมารับคนอินเดียอีกกว่า สองร้อย คนกลับประเทศด้วยนะครับ